มาดูบรรยากาศของทองคำกันบ้างฮะเมื่อวันศุกร์ก็ดูเหมือนจะย่อตัวลงมาเล็กๆนะฮะแต่ว่ายังอยู่ในระดับที่สูงอยู่นะฮะสองพันเก้าร้อย
ครับ
กว่าเหรียญนะครับเดี๋ยวเราจะไปกันที่นายแพทย์กิจรัตน์หิรัญยศิรินะครับประธานกลุ่มกลุ่มบริษัท เอ็ม ที เอส Go แม่ทองสุขนะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ครับแหมดูวันศุกร์เนี่ยทองคำอาจจะย่อลงมาเล็กๆเนี่ยย่อมาให้ซื้อหรือเปล่าฮะดูทิศทางเป็นยังไงฮะคุณ
ครับ
ใช่ครับ
หมอฮะ
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับก็จะเห็นได้ว่าทุกครั้งที่ย่อเนี่ยก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาในตลาด
ครับ อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตลาดทองคำของบ้านเรา
ครับ
นะฮะซึ่งจะเห็นได้ว่าหลายคนถามว่าสูงขนาดนี้ลงทุนได้ไหมปรากฏว่า
อืม
นักลงทุนคนไทยโดยส่วนใหญ่ในวันศุกร์นะฮะเป็นผู้ซื้อครับ
ครับ โอ้เป็นผู้ซื้อโอ้
อืม
เป็นผู้ซื้อ
อืม
ครับ
คนไทยนะฮะคนไทยซึ่งเราดูแล้วปรากฏว่า
ครับ
โดยส่วนใหญ่จะเป็นผู้ซื้อเข้ามากทีเดียวครับมากทีเดียว
อืม
ฉะนั้นก็ต้องบอกว่าคนไทยเก่งนะครับในเรื่องการลงทุนในทองคำ
อืม
นะฮะ
ครับ
ดังนั้น วันศุกร์ที่ย่อลงมาก็เลยกลายเป็นจังหวะที่ให้เข้าซื้อที่ดี ที่บริเวณ สองพันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญ
อืม
นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ก็กำลังเด้งขึ้นอยู่
ครับ
ซึ่งอันนี้น่าสนใจ
อืม ครับ
เพียงแต่ว่าราคาทองไทยเนี่ยมันเด้งขึ้นไม่ค่อยได้เยอะเพราะว่าเงินบาทแข็งครับ
อืมอืม
เงินบาทเมื่อเช้ายังอยู่ที่สามสิบสามบาทห้าสิบห้าสตางค์แต่ตอนนี้เราคุยกันลงมาแล้วสิบสตางค์
อืม
เหลือสามสิบสามบาทสี่สิบห้า ก็ต้องบอกว่า
ครับ
ทองไทยก็เลยไปไหนยังไม่ไกลบริเวณ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย บาทต่อบาททองคำนะฮะ
อืม ครับ
ทองไทยยังยังอยู่ในเกณฑ์ตรงนี้เพราะว่าเงินบาทที่แข็งแต่ว่าทองของตลาดโลกขึ้นไปป้วนเปี้ยน ไฮเดิมที่ สองพันเก้าร้อยสี่สิบ แล้วนะครับ
อืมครับ
ดังนั้นก็ต้องบอกว่ายังลงทุนได้แม้ราคาที่จะปรับตัวสูงขึ้น
อืม
ก็ตามนะครับแล้วก็หาจังหวะที่ย่อตัวอย่างวันศุกร์ก็เป็นจังหวะที่เข้าซื้อได้ดี
อืม
นะครับ
ครับครับเอ๊ะคุณหมอครับถ้าดูจากทิศทางในแง่ของโอเคละเอาเอาเอาทองโลกก่อนเนาะว่า
อืมครับ
สองพันเก้าร้อย กว่าๆแบบนี้เนี่ยมันมีโอกาสขยับไปยังไงมันมีปัจจัยอะไรหนุนนำบ้างครับคุณหมอฮะ
ปัจจัยจริงๆก็ยังเป็นเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์จากเรื่องสงครามการค้าซึ่ง
ครับ
เป็นสงครามทางจิตวิทยาด้วยแล้วก็ปฏิบัติจริงด้วย
อือหือ
ที่บอกว่าจิตวิทยาก็เพราะว่ามันก็เปิดโอกาสให้ประเทศคู่ค้าเนี่ยวิ่งเข้าไปเจรจา
ครับ
กับทรัมป์
อืม
เพื่อต่อรองการซื้อขายอะไรก็แล้วแต่
ครับ
อันที่สองปัจจัยที่ยังเกื้อหนุนทองคำยาวๆก็ มันก็ยังมีข่าวหลายๆเรื่องที่มีความคาดหวัง
อือฮึ
หรือคาดเดาว่า สหรัฐอเมริกาอาจจะใช้ทองคำเนี่ยเป็นตัวค้ำประกันเพื่อออกพันธบัตรเงินกู้
ครับ
ของตนเองนะครับ
อือฮึ
ซึ่งตอนนี้ก็มีแนวแนวความคิดว่าทองคำที่มีอยู่ในทุนสำรอง แปดพันหนึ่งร้อยสามสิบ ตันเนี่ย ถ้าเอามาค้ำประกันเป็นออกบอนเนี่ยมันมีมูลค่าเยอะได้ เป็นเป็นหลายหลายล้านล้านเหรียญเลยนะครับซึ่งอันนี้
ครับ
ดูแล้วข่าวยังยังเงียบๆอยู่ครับ
ครับครับผมครับเอ่อ
อืมอืม
สมมุติว่าหากสถานการณ์ในยูเครนนะครับแบบสมมุติเลยนะครับกลับมาปกติเนี่ยนะครับ ส่งผลต่อราคาทองมากน้อยแค่ไหนครับ
เอ่อน่าจะทำให้ทองตกในระยะสั้น
ครับอ่า
อืม
ซึ่งมันเคยเกิดขึ้นในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์จำได้ไหมครับที่ตอนนั้นยกหูคุยกันก่อนเลยว่าเอ๊ะมันจะได้นู่นนี่นั่น
ครับ
ครับ
ดังนั้นในเชิงจิตวิทยาแล้วระยะสั้นน่าจะทำให้ตกแต่น่าจะตกแค่ระยะสั้นๆแล้วดีดกลับได้ครับ
อ
อื
ื
มนะฮะก็คืออาจจะย่อได้สั้น
มครับ อืม
ถูกป่ะฮะคุณหมอ
ใช่เพราะว่าอย่าลืม
ครับ
ครับ
ว่าการขึ้นของทองคำในปีนี้เนี่ยไม่ได้ใช้ปัจจัยเรื่องสงครามเลย
อ๋อ
อา
ครับอ่าอ่าครับ
อ๋อ ครับอืม
ไม่ได้ใช้ปัจจัยนี้เลยนะฮะ
ครับ
อาครับ
แล้วปัจจัยเรื่องของเฟดไม่ลดดอกเบี้ยก็ไม่ได้ใช้อีก
อืม
นะฮะ
อืม
ครับ
ดังนั้นการขึ้นของทองคำในช่วงปีนี้เจ็ดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมาจากเรื่องสงครามการค้าทั้งหมดทั้งสิ้นเลย
อืม
แล้วก็มาจากสภาวะที่ดอลลาร์เองก็กลับมาอ่อนค่าลง
อืม ครับ
ดังนั้นตรงนี้ก็เลยทำให้ทองคำยังสามารถขึ้นได้แม้สงครามจะจบสิ้นลงไปครับ
อืมนะครับอันนี้ก็ดูประมาณนั้นนะในแง่แบบนี้ในเชิงกลยุทธ์ครับคุณหมอสักนิดหนึ่งทิ้งท้ายสักนิดหนึ่งว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยเอ่อหลายคนบอกเอ๊ะสามพันนี่ได้เห็นไหมในช่วงสัปดาห์นี้คุณหมอแล้ววางกลยุทธ์ไงดีครับ
ครับอ่า
ครับก็กลยุทธ์หลักเนี่ยก็ต้องบอกว่ายังเป็นแนวโน้มทิศทางขาขึ้นนะครับ
ครับ
กลยุทธ์ก็คงจะต้องเข้าซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวอย่างที่เราอยู่ในปัจจุบัน
อืมครับ
แล้วก็ต้องมีกลยุทธ์ในการป้องกันความเสี่ยงตามไปด้วยนะครับเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่ามันอยู่ในช่วงที่ขึ้นเยอะและมีโอกาสอย่างยิ่งที่
อือฮึ อือฮึ ครับ
อาจจะมีการปรับตัวลดลงมีโอกาสนะฮะเพราะว่ามันก็ขึ้นมาเยอะ
อืม อืม ครับ
ดังนั้นในกลยุทธ์การป้องกันความเสี่ยงนักลงทุนต้องมีติดกระเป๋าเอาไว้นะครับ
อา ครับ
แล้วก็ข้างขาหนึ่งก็ลุยไปข้างหน้าขาหนึ่งก็ป้องกันความเสี่ยงไว้ด้วยครับ
ครับมา
อาเอาง่ายๆคือลุยแบบมีการ์ดประมาณนั้นถูกเปล่าครับคุณหมอ
ใช่ครับมันมันก็มี ชกชกยับยับขึ้นไปนะครับโดยพอย่อ
ครับ อือฮึ
บริเวณ สองพันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญเป็นแนวรับระยะสั้น
ครับ อืม
ทองไทยเนี่ยแนวรับระยะสั้นอยู่บริเวณนี้เลยฮะต่อ
ครับ
สี่หมื่นหกพันสี่ร้อย บาทบวกลบแถวเนี้ย
ครับ
น่าจะเป็นแนวรับระยะสั้นของทองไทยครับ
อืม นะครับเอาละคุณหมอวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับ
ครับอืม
คุณหมอครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นะนะครับ คุณหมอก็ยังมองว่าในระยะสั้นๆนี่ก็ทองคำในทิศทางขาขึ้นอยู่นะ
อ่า
แต่ก็คือว่าโอเคละ ลุกได้แต่ต้องตั้งการ์ดหน่อยนะฮะป้องกันความเสี่ยงไว้ด้วยนะครับ
ครับ
เพราะว่าโอเคอาจจะมีความผันผวนได้ ก็ยังถือเป็นทิศทางที่ขาขึ้นอยู่นะ แล้วก็เรื่องของยูเครนก็ดูเหมือนเฉยๆ
อืม
อ่าที่คุณหมอบอกว่าทองคำก็ไม่ได้สนใจตรงนั้นเท่าไหร่แล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวรอดูต่อนะครับว่า สามพัน เหรียญเนี่ยจะถึงเมื่อไหร่นั่นเองนะครับ